สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ดีเบตรอบนี้น้องมายชนะใจคนทั้งประเทศ ด้านปรินามีหน้าหงาย น้องมายย้ำประชาชนมีสิทธิ์ลงถนนขณะที่ปรินาบอก แก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตราคือการปฏิวัติ ในรายการถามตรงๆโดยคุณจอมขวัญเหลาเพชร ทางไทยรัฐทีวี เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ระบุพลเอกประยุทธ์ต้องอยู่อีกยาว เพื่อแก้ปัญหาและผู้ชุมนุมต้องการปฏิวัติ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ขณะที่นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมาย หนึ่งในแกนนำกลุ่มคณะประชาชนปลดแอก ย้ำประชาชนมีสิทธิ์ลงถนนเมื่อรัฐบาลไม่รับฟัง โดยนางสาวภัสราวลีบอกว่าพลเอกประยุทธ์หมดความชอบธรรมในการเป็นผู้นำประเทศแล้ว โดยเหตุผลเล็กๆข้อหนึ่งคือการไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาได้ ด้านนางสาวปรินาสวนกลับว่าความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่มีมานาน นานแสนนาน ก่อนที่น้องไมค์จะเกิด เป็นมาตั้งแต่สมัยทักษิณชินวัตรหรือยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนจะทิ้งท้ายว่าทำไมตอนนั้นไม่ออกมาสส.พรรคพลังประชารัฐยังบอกอีกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นข้อเรียกร้องเดียวที่ทำได้ และเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ก็สนับสนุนแต่จะไม่มีการยุบสภาหรือปฏิรูป และพลเอกประยุทธ์จะไม่ลาออก ตอนสมัยที่นายกยิ่งลักษณ์ล้านคนไล่ยังไม่ยอมออกเลย ตอนนั้นรักษาการ เพราะฉะนั้นคนแสนคนไล่ใครไม่ได้ มันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน โดยนางสาวภัสราวลีได้กล่าวว่าสิ่งที่เป็นปัญหาในขณะนี้คือรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ที่กำหนดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญกระทำได้โดยต้องได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 พร้อมกับบทเฉพาะกาลที่มีการกำหนดอำนาจและที่มาของสมาชิกวุฒิสภาในรัฐธรรมนูญมาตรา 269 ถึง 272 แต่นางสาวปรินากล่าวหาว่านางสาวภัสราวลีไม่ติดตามการทำงานของสมาชิกผู้แทนราษฎร โดยบอกว่าที่เธอพูดมาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขยกเว้นรัฐธรรมนูญมาตรา 2 และ 112 เมื่อพูดถึงประเด็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.นางสาวภัสราวลีหรือน้องมายได้เห็นว่าต้องการให้มาจากการเลือกตั้ง 100% ซึ่งนางสาวปรินากล่าวว่าในขั้นตอนการพิจารณามีแนวโน้มว่าจะให้ที่มาของสสร.มาจากการเลือกตั้ง 100% เพราะในห้องประชุมกรรมาธิการ พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาไปทางนั้นก็หมดแล้วโดยก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าว BBC รายงานว่าแม้จำนวนสสร.ที่ปรากฏในร่างกฎหมายของกลุ่มต่างๆมีจำนวน 200 คนเท่ากันแต่มีความแตกต่างกันในรายละเอียดทั้งวิธีการได้มาคุณสมบัติและส่วนผสมอย่างในร่างของ 5 พรรคฝ่ายค้าน ให้สสร.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งส่วนร่างของประชาชนใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้งขณะที่ร่างของพรรคร่วมรัฐบาลให้ 150 คนมาจากการเลือกตั้งส่วนอีก 20 คนมาจากการคัดเลือกของรัฐสภา 20 คนจากการคัดเลือกของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยแบ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนรัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ 10 คนและผู้มีประสบการณ์ด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดิน หรือการร่างรัฐธรรมนูญ 10 คนและ 10 คนสุดท้ายเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกของกกต.ในส่วนบทบาทของสสร.นั้นนางสาวปรินาเห็นว่าการจะให้สสร.สามารถแก้ไข รัฐธรรมนูญทุกมาตราได้เป็นเรื่องผิดมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เพราะเรามีสังคมมีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานที่เราไม่บังควรไปแตะต้องการปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองมันไม่ใช่เรียกร้องประชาธิปไตยมันปฏิวัติแล้ว ในประเด็นนี้น้องมายบอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถกำหนดได้ว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรเพราะจำนวนสสร.ทั้งหมด 200 คนที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาต้องมีกลุ่มคนที่หลากหลายความคิดอยู่แล้วหนูเชื่อว่าเสียงของคน 200 คนที่มาจากประชาชนน่าจะพิจารณาได้ว่าอะไรเหมาะสมกับประเทศได้ซึ่งอยากจะให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆในระหว่างการแลกเปลี่ยนความเห็นตอนหนึ่งนางสาวปรินาถามน้องมายว่าทำไมต้องเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และบอกว่านักประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องแก้ปัญหาในรัฐสภาเพราะการลงถนนแก้ปัญหาอะไรไม่ได้และกล่าวด้วยว่าผู้ชุมนุมใช้วาจาหยาบคาย ด้านน้องมายกล่าวแย้งว่าการชุมนุมเป็นสิทธิสากลที่ประชาชนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยสามารถทำได้ในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาลประชาชนต้องมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้อง เมื่อพิธีกรถามถึงหลักการมาตรา 272 ที่เปิดโอกาสให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนอกเหนือจากรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ก่อนการเลือกตั้งได้แกนนำกลุ่มคณะประชาชนปลดแอก นี่บอกว่าขอเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ด้านปารีณาบอกว่าสิ่งที่น้องมายและผู้ชุมนุมคนอื่นๆเรียกร้องไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่อยากใช้การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคมตอนนี้เยาวชนกำลังสับสนเรื่องรากเหง้าสังคมศาสนาเรื่องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนานไม่ต้องไปยุ่งเลยม็อบกำลังสับสนเพราะจะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนสังคม การกระทำอย่างนี้มันไม่ต่างจากการปฏิวัติเลยและเมื่อคุณจอมขวัญถามว่าน้องมายและผู้ชุมนุมกำลังคิดเกินไปกว่าการปฏิรูปหรือไม่น้องมายบอกว่าอยากให้เปิดใจและไปลองฟังดูในม็อบการชุมนุมเลยว่าที่จริงแล้วคนกำลังเรียกร้องอะไร ประชาชนต้องการทำให้สังคมนี้ดีขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างอะไรใดๆงานนี้ได้ฟังมีจุกแน่ คุณอาจปิดปากต่างชาติได้แต่หยุดผู้ประท้วงไม่ได้รู้จักชัยยะหนุ่มเกาหลีผู้อาจถูกรัฐบาลไทยฟ้อง การอุ้มหายของวันเฉลิมนักกิจกรรมทางการเมืองไทยจุดประกายให้ชัยยะผู้ใช้งานทวิตเตอร์ชาวเกาหลีได้เคลื่อนไหวหนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย ชื่อของสมาชิกผู้ใช้งานทวิตเตอร์บัญชีชัยยะ ได้ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลมีเดียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้ได้ทวิตข้อความว่า ฝ่ายกฎหมายของทวิตเตอร์ได้รับหมายศาลไทยที่ระบุว่าบัญชีทวิตเตอร์ของเขามีเนื้อหาละเมิดต่อกฎหมายไทยโดยได้ทวิตข้อความว่าผมโดนรัฐบาลไทยฟ้องอยากจะบอกว่าคุณอาจจะปิดปากคนต่างชาติอย่างผมได้แต่คุณหยุดประชาชนไทยออกไปประท้วงไม่ได้หรอกข้อความที่สมาชิกทวิตเตอร์บัญชี ชัยยะระบุ โดยบัญชีสมาชิกทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าชัยยะซึ่งเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลสนับสนุนขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในไทยได้สัมภาษณ์เปิดเผยเรื่องราวของตนกับ Voice Online ว่าเขาเป็นพลเมืองเกาหลีใต้เกิดและใช้ชีวิตที่เกาหลีใต้มาโดยตลอดแต่มีความสนใจเรื่องราวต่างๆของประเทศไทยมานานแล้วรวมถึงเรียนภาษาไทยเป็นสาขาวิชาเอกในระดับมหาวิทยาลัยระหว่างที่มาแลกเปลี่ยนในไทย ยิ่งเมื่อได้มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนระดับมหาวิทยาลัยในไทยหนึ่งภาคเรียนทำให้มีโอกาสเรียนรู้ทักษะภาษาไทยจึงทำให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับไทยได้เป็นอย่างดี ผมมีครูภาษาไทย2คน 1 คืออาจารย์ภาควิชาภาษาไทยของมหาวิทยาลัยที่เคยมาแลกเปลี่ยนกับ2คือวง BNK48 ชัยยะเผย โดยชัยยะซึ่งเป็นสมาชิกทั่วไปของพรรค Justice Party ของเกาหลีใต้ได้เผยว่าอยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองมานานแล้วแต่ด้วยข้อห้ามช่วงที่ต้องเข้าประจำการเป็นทหารกองทัพเกาหลีใต้มีกฎเข้มงวดห้ามทหารมีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อป้องกันการก่อรัฐประหารจึงเพิ่งเข้าเป็นสมาชิกพรรคในภายหลัง แม้ตลอดเวลา 3 ปีที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเขาไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับพรรคมากนักกระทั่งเกิดกรณีการหายตัวไปของวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขานึกถึงกรณีคิมแดจุงอดีตประธานาธิบดีคนที่ 8 เจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพผู้ซึ่งสมัยเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย เคยถูกลักพาและเกือบถูกลอบสังหารตัวโดยฝีมือรัฐบาลพักจองฮีอดีตผู้นำเผด็จการเกาหลีใต้จึงตัดสินใจเผยแพร่เรื่องราวของวันเฉลิมไปยังสื่อมวลชนแขนงต่างๆและในฐานะที่เกาหลีใต้ประกาศตัวเองว่าเป็นสาธารณรัฐที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยจึงควรที่จะแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคนในประเทศอื่นๆที่เรียกร้องประชาธิปไตย ช่วงนั้นแทบไม่มีสื่อใดในเกาหลีที่รายงานกรณีวันเฉลิมเลยผมพยายามส่งเรื่องราวนี้ให้กับสื่อแม้ตัวเองจะไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงทำข้อมูลลงวิกิพีเดียเป็นภาษาเกาหลีใช้เวลากว่า 3 เดือนเรื่องราวนี้จึงเริ่มถูกรายงานผ่านสื่อโซเชียลจนถึงทีวีช่องหลัก ตอนนี้เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่เกาะติดสถานการณ์ในไทยมากที่สุด คนเกาหลีส่วนใหญ่ที่ทราบถึงสถานการณ์ในไทยหลายคนสนับสนุนขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในไทยเพราะเกาหลีใต้เคยมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่คล้ายกัน สิ่งที่คนเกาหลีไม่สามารถยอมรับได้คือความไม่เท่าเทียมทางการเมืองซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในการขับไล่อดีตประธานาธิบดีพักกึนเฮ ชัยยะกล่าวโดยยกกรณีอื้อฉาวสมัยอดีตผู้นำหญิงเกาหลีใต้นอกจากนี้ชัยยะยังได้ยกกรณีเรื่องอื้อฉาวของโชกุกอดีตรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมที่กำลังเป็นประเด็นในขณะนี้ชัยยะได้ยกบางส่วนของรัฐธรรมนูญเกาหลีซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานของความเท่าเทียมในสังคมเกาหลีด้วยว่า แม้แต่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ยังระบุว่าจะไม่มีการยอมรับชนชั้นวรรณะพิเศษใดๆและจะสถาปนาระบอบชนชั้นวรรณะพิเศษในรูปแบบใดๆมิได้ ชัยยะเผยว่าเขาได้รับแจ้งจากฝ่ายกฎหมายของทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม เกี่ยวกับทวิตข้อความหนึ่งที่อาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญาของไทย เรื่องนี้ชัยยะเผยว่าเขาไม่อยากให้ผู้คนมุ่งความสนใจที่ตัวเขา แต่อยากให้ผู้คนสนใจถึงความคลุมเครือของการใช้กฎหมายดังกล่าวมากกว่า เมื่อถามว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ชัยยะระบุว่าผมได้พูดคุยกับสมาชิกพรรค Justice Party ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงได้รับการติดต่อจากสื่อเกาหลีแต่ตอนนี้ตัดสินใจที่ยังไม่ดำเนินการใดๆต่อ และตามที่ผมระบุในทวิตเตอร์ว่าเรื่องนี้กำลังอยู่ในความสนใจของสื่อเกาหลีอย่างมาก และเผยแพร่เรื่องราวสู่สาธารณะเกาหลีต่อไป เมื่อถามถึงกลุ่มราษฎรชัยยะบอกว่าเขาสนับสนุนต่อท่าทีและข้อเรียกร้องของกลุ่มราษฎรอย่างเต็มที่ ถึงเวลาต้องยุติประวัติศาสตร์แห่งการปราบปรามเสียที เป็นเรื่องธรรมดาที่จะคาดหวังการแก้ปัญหาแบบประชาธิปไตย ไม่ใช่การรัฐประหาร ผมอยากพูดให้ชัดเจนว่าสำหรับประเทศไทย ประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นในภายหลัง แต่ควรเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ตัวเขาก็จะเดินหน้าพยายามทุกอย่างเท่าที่ทำได้ สนับสนุนจนกว่าไทยจะมีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ชัยยะทิ้งท้ายด้วยการฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ศึกษาประวัติศาสตร์สมัยอดีตประธานาธิบดี พักจองฮี นายพลอดีตผู้นำเผด็จการเกาหลีใต้ ว่ามีจุดจบอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Voice TV และ BBC ไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม